โอเคครับผมวันนี้ก็มาสวัสดีกัน วันนี้มาชมหลวงพ่อไปกันนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ วัดกำแพง บางขุนเทียนเนอ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ พี่ๆเป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟแบบ แฟตๆเลย รุ่นสี่นะครับ ด้านหลังจะตอกโค้ดตรงนี้เป็นเลขสี่ อืมเป็นเลขสี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมชัดๆเลยนะวันนี้ เป็นรุ่นสี่นะครับ เนื้อทองแดงจะสร้างประมาณแสนกว่าแสนต้นๆนะครับ แต่ วัตถุมงคลของหลวงพ่อไปนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะ ก็คือสองแสนนะเนื้อทองเหลืองกับทองแดงรวมกันนะครับ เพิ่งได้มาเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ จะสร้างมาเหรียญหล่อ นี่อันนี้สวยมีเม็ด มีเม็ดตามที่เจอเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญหล่อ นี่มีเม็ดหลายเม็ดอยู่นะครับ อ้อมๆ นี่เนื้อทองเหลืองจะตอกโค้ดฝั่งนี้นะครับ เป็นเลขสี่ ใครอยากได้บูชาอย่าลืมติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ M W E M W E หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ M W E หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ นี่ผมเก็บใส่ถุงไว้ ผมมีทองเหลืองสององค์นะครับ ใครอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมมีแบ่งปันอยู่นะครับ หลวงพ่อไป วัดกำแพง หรือจะชนมือผมอยู่แถวๆพระรามสองนี่ครับอยู่ใกล้วัดหลวงปู่นั่นแหละ วัดหลวงปู่อยู่คนละฝั่งกันครับ วัดหลวงปู่อยู่ทางหน้าวัดสิงห์ อยู่ตรง ไปรษณีย์บางขุนเทียนนะครับ นี่ผมมีสององค์นะครับ ทองเหลือง ใครอยากแบ่งไปบูชา จัดไปนวะติดจองนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งจองไว้นวะ เป็นนวะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้พี่แกอยู่ คืออย่าลืม หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด จากเช่าหาวัตถุมงคลลงไปตอนนี้ผมเหลือทองเหลืองนะ ถ้าพี่พี่เขาจองไว้เนี่ยเนื้อละวะ อืมผมลงให้ชมเลยเนื้อละวะ นี่โค้ด อนาคตไม่ต้องพูดถึงครับนวะแตะหลักหมื่นอยู่แล้วนวะสร้างหกหมื่นองค์นะครับพี่ๆนวะสร้างหกหมื่นองค์นะครับ อืม โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปเดี๋ยวผมมีอะไรเรื่อยๆผมจะมาลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม